เพื่อเป็นการระลึกถึงพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวผู้ทรงก่อตั้งกิจการลูกเสือไทยให้พัฒนาเจริญรุ่งเรืองมาจวบจนทุกวันนี้ ทางราชการจึงกำหนดให้ทุกวันที่หนึ่งกรกฎาคมของทุกปีเป็นวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติ หรือวันลูกเสือแห่งชาติ ครูนางสาวกชกรสว่างอารมณ์ วันนี้จะมาอธิบายใบงานชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ในระหว่างวันที่ห้าถึงวันที่เก้ากรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ มาเริ่มในใบงานที่หนึ่งกันเลยนะคะ ใบงานที่หนึ่ง วิชาภาษาไทย บอกว่าให้นักเรียนอ่านออกเสียงคำคล้องจอง ข้อความและบทร้อยกรอง ง่ายๆ ให้ถูกต้องนะคะ นำข้อความที่กำหนดให้เนี่ยเติมประโยคให้ถูกต้องนะคะ หนึ่ง ฉันชอบดื่มจุดๆๆเพื่อสุขภาพที่แข็งแรง ดื่มอะไรคะ ดื่มนม นักเรียนก็เอานมมาใส่นะคะ คำว่านม ข้อที่สอง ฉันชอบกินสมุนไพร อ่า ชอบกินสมุนไพรคือชอบกินสมุนไพรเตยหอมมากนะคะ ข้อที่สาม คุณแม่ใส่แหวนจุดๆ ใส่แหวนอะไร ใส่แหวนทับทิมสวยงามมาก ข้อที่สี่ ฉันชอบเปิด อ่า เปิดอะไรคะ ถึงอ่านหนังสือได้ ชอบเปิดโคมไฟนั่นเองนะคะ ส่วนแม่ทำขนม มา มาขนมมะตูมเชื่อม ส่วนข้อต่อไปเรื่อยๆ นักเรียนลองทำเองนะคะ ส่วนข้อที่สอง ให้นักเรียนหาคำที่ขึ้นต้นด้วยคำต่อไปนี้แม่กลมนะคะ แม่กลม หนึ่ง มะขาม อ่า เขาให้คำว่ามะมา นักเรียน คุณครูให้คำว่ามะขามมาแล้ว นักเรียนก็เติมมะอย่างอื่นนะคะ มะยม มะเฟือง ก็ได้นะคะ ข้อที่สอง คำว่าฉะ ก็คือชะรอม ข้อที่สาม กะกระเทียม ข้อที่สี่ สี สีคราม ข้อที่ห้า น้ำเชื่อมนะคะ นักเรียนก็นำคำข้างหน้าเนี่ยมาใส่ในช่องว่างอีกนะคะ มีด้วยกันทั้งหมดห้าข้อนะคะ ไม่ยากนะ ต่อไปเป็นวิชาภาษาไทย หน้าที่สองนะคะ หน้าที่สอง ให้นักเรียนแต่งประโยค ต่อไปนี้คุณครูให้คำมาทั้งหมดสิบคำด้วยกัน คำแรกคือว่าแช่มชื่น คำที่สองชื่นชม คำที่สามร่มเงา คำที่สี่ เฝ้ายามคำที่ห้าความรัก คำที่หกสุกงอมคำที่เจ็ดเตรียมพร้อมคำที่แปด ออมสินคำที่เก้าสวนส้ม และสุดท้ายคำที่สิบคืออมยิ้มให้นักเรียนนำคำเหล่านี้มาแต่งประโยคนะคะแต่งประโยคให้เกิดใจความสำคัญอย่างเช่นนักเรียนบอกว่าฉัน หยอด แบงค์ยี่สิบในกระปุกออมสินก็ได้นะคะ ข้อที่สองให้นักเรียนอ่านประโยคต่อไปนี้เลือกตอบคำให้ถูกต้องนะคะเลือกตอบเติมคำให้ถูกต้องข้อหนึ่ง แกงชามนี้มีรสชาติอ่ารสชาติอะไรรสชาติกลมกล่อมนั่นเองก็นำคำว่ากลมกล่อมมาใส่นะคะข้อที่สอง นารีได้รับคำ ชมเชยว่าเป็น คนมีน้ำใจอ่าชมเชยคำไหนข้อที่สามนิ่มยิ้มแย้มแจ่ม แจ่มอะไรแจ่มใส ทำให้ดูน่ารักเสมอนะคะนักเรียนคุณครูให้คำมาแล้วแต่ต้องดูด้วยว่าคำไหนเป็นคำที่ถูกต้องนะคะอ๋ออย่าลืมล้างมือด้วยสบู่หรือแอลกอฮอล์ทุกครั้งเมื่อสัมผัสสิ่งของนะคะ ใน คลิปใบงานนี้คุณครูก็จะแทรกเกี่ยวกับเรื่องความรู้ของโควิดเข้าไปด้วยนะคะ ต่อไปเป็นวิชาสังคมนะคะวิชาสังคม ใบงานวิชาสังคมเรื่องนี้จะเกี่ยวกับเรื่องโอวาทสามก็คือโอวาทสามหมายถึงก็คือคำสอนที่เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนานั่นเองไม่ทำชั่วทำแต่ความดี และก็ทำจิตใจให้สงบในหัวข้อนี้คือไม่ทำความชั่วนั่นเองได้แก่เบญจศีลและเบญ เบญจศีลคือหรือศีลห้านั่นเองที่นักเรียนท่องทุกวันก็คือหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์สองไม่ลักทรัพย์ สามไม่ประพฤติผิดในกามสี่ไม่พูดปดและห้าไม่ดื่มสุราและยาเสพติดนั่นเองนะคะ หลีกเลี่ยงอย่าลืมหลีกเลี่ยงการรับประทานร่วมกันนะคะหรือถ้าเกิดจำเป็นต้องรับประทานร่วมกันก็ขอให้ทำไมคะใช้ช้อนกลางนั่นเองนะคะถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้นะ ต่อไปเป็นวิชาประวัติศาสตร์เรื่องชุมชนของเราคำสั่งให้นักเรียนเขียนแผนผังความคิดเกี่ยวกับบ้านเรือนของนักเรียนว่ามีสถานที่สำคัญอะไรอยู่ใกล้บริเวณบ้านเรือนนักเรียนบ้างพร้อมทั้งระบายสีให้สวยงามนะคะคุณครูวาดต้นไม้กิ่งไม้สวยๆทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นให้นักเรียน เขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ระบายสีสันให้สวยงามด้วยนะคะ สถานที่สำคัญในชุมชนของนักเรียนมีอะไรบ้างนะคะก็จะมีสถานีอนามัยบางคนติดกับ วัดอ่าก็เขียนวัดไปบางคนอาจจะบอกว่าติดกับ อบต.หรือบางคนบอกจะติดกับห้างอ่าห้างสรรพสินค้า ติดกับอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะคะหรือใครจะเพิ่มมาเป็นแยกย่อยก็ได้นะ อย่าลืมนะคะไม่พาตนเองไปในพื้นที่ที่มีผู้คนแออัดนะคะเพราะมันจะเสี่ยงเกี่ยวกับการติดโควิดนะลูกนะ ต่อไปใบงานศิลปะ เรื่องวาดภาพจากรูปเรขาคณิตคราวที่แล้วสัปดาห์ก่อนนู้นนะคะคุณครูให้รูปวงกลมไปนักเรียนวาดสวยงามหลายคนมากนะคะมีความคิดสร้างสรรค์คราวนี้คุณครูให้รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าและให้นักเรียนลองวาดซิว่ารูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามันจะทำให้เกิดภาพอะไรที่สวยงามมากขึ้นขอเป็นภาพ แล้วก็มีรายละเอียดให้คุณครูด้วยนะคะ อ๋อกลับมาจาก ไปนอกบ้านให้อาบน้ำทันทีนะคะเพื่อทำไมเพื่อชำระร่างกายเราไม่รู้ว่าเราไปสัมผัสกับใครบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นกลับมาจากนอกบ้านก็คืออาบน้ำได้เลยใช้ อ่า สบู่ฟอกตัวให้สะอาดนะคะเพื่อห่างไกลจากโรคโควิดนะ ต่อไปเป็นวิชาการงานอาชีพเรื่องการเตรียมอุปกรณ์และภาชนะคำชี้แจงคือให้นักเรียนเขียนชื่ออุปกรณ์และภาชนะที่ใช้ในการประกอบอาหารสี่อย่างพร้อมทั้งระบายสีให้สวยงามอ่าคุณครูบอกว่าสี่ สี่อย่างนักเรียนจะใส่มาเพิ่มก็ได้เพราะคุณครูให้ทำไมคะให้แผ่นป้ายมายาวมากบางคนบอกว่าอุปกรณ์หรือภาชนะที่ใช้อาจจะเป็นช้อนชาม ตะหลิวกระทะหม้อ อ่ากระมังครกอะไรต่างๆได้หมดเลยที่เป็นอุปกรณ์หรือภาชนะที่ใช้ในการประกอบอาหารนะคะ เวลา ดื่ม ดื่มน้ำนะนักเรียนต้องให้ทำไมคะต้องดื่มน้ำให้พอเพียงอย่างน้อยวันละแปดแก้วนะคะ อันนี้เพื่อหลีกเลี่ยงจากทำไมจากการเป็น โควิดนั่นเองนะคะ ต่อไปเป็นวิชาวิทยาศาสตร์ วิชาวิทยาศาสตร์ก็คือเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมของตัวเรานั่นเองคำชี้แจงบอกว่าให้นักเรียนเติมข้อความลงในแผ่นผังเพื่อสรุปเกี่ยวกับสิ่งที่มีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตอ่าคุณครูก็ให้มาวัดต้องการจุดๆในการหายใจต้องการอะไรต้องการอากาศไหมต้องการอากาศในการหายใจสิ่งมีชีวิตก็ต้องการอากาศและก็ต้องการอะไรอีกในการดำรงชีวิตต้องการอาหารนั่นเองต้องการอาหารในการดำรงชีวิต เคลื่อนไหวและเคลื่อนที่ได้ด้วยตัวเองก็คือมีความต้องการอะไรของเสียจากร่างกายคือขับถ่ายนั่นเองนะคะอันอื่นนักเรียนลองลองใส่ดูนะ ส่วนสิ่งไม่มีชีวิตไม่ต้องการอะไร ไม่ต้องการอากาศ ไม่ต้องการอาหาร ไม่ต้องการ เออ เคลื่อนตัว คือไม่ต้องการแข้งขาในการเคลื่อนตัว นั่นคือสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ วิชาภาษาอังกฤษ ให้นักเรียน ให้นักเรียนนำคำศัพท์ดังต่อไปนี้นะคะ ทั้งหมด เก้า คำเนี่ย มาใส่ตามช่องว่างให้ถูกต้องว่าคำศัพท์นี้เขาอ่านว่าอะไร อย่างเช่นว่ามักแก๊ปเนี่ยก็คือทำไมคะ เป็นหมวก ก็นำมาใส่นะคะ ทำมาใส่เดทก็คือนำมาใส่นั่นเองนะคะ ดูความหมายของภาษาอังกฤษแล้วก็ดูในรูปภาพว่าตรงกันไหม แล้วนำมาใส่นะคะ คุณครูกชกรก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพตนเองด้วยนะคะ แล้วก็ หน้ากากอนามัยกับเจลแอลกอฮอล์ต้องใช้ติดตัวอยู่ตลอดเวลานะคะ ที่สำคัญดื่มน้ำและออกกำลังกายทุก วันจะทำให้เราร่างกายแข็งแรงปลอดภัยจากโรค โควิด สิบเก้า นะคะ แล้วพบกันใน อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน